ค่ะก็คันนี้นะคะจะเป็น Honda Crv รุ่นดีเซลนะคะ ก็คือเครื่องยนต์ดีเซล จะแตกต่างจากรุ่นอื่นนะคะ ตรงที่เป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ ซึ่งเกียร์ไฟฟ้าเนี่ย จะมีวิธีการปลดล็อกเกียร์ว่างนะคะ ที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเอจะแนะนำนะคะ ก็ เราจะต้องปลด เบรกมือไฟฟ้าก่อนนะคะ ก็เราเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดเบรกมือลงนะคะ ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้า เรากดลงตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่า และให้เรา ไปกดที่ ตัวปุ่ม Push Start เพื่อดับรถลงนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปลดเกียร์ว่างกันนะคะ ก็จะมีตัว แผ่นพลาสติกนะคะ ตรงนี้นะคะ เราดึงก้านตรงนี้ออกมาได้เลยนะคะ จะมีปุ่มสีขาวนะคะ ให้ลูกค้ากดเข้าไปนะคะ จะมีสัญลักษณ์สีเขียวนะคะทำงานนะคะ ก็เราก็เอามือนะคะ กดปุ่มสีขาวตรงนี้แล้วก็ดึงก้านนะคะ ตรงนี้ลงนะคะ เท่านี้นะคะ เกียร์ว่างของเราก็จะสามารถทำงานรถสามารถเข็นได้แล้วนะคะ ทีนี้เวลาเราปลดล็อกนะคะ ก็ให้เรานะคะนำมือกดที่ก้านปุ่มสีขาวตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นนะคะ ปิดฝานะคะ เท่านี้ค่ะ ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการปลดล็อกเกียร์ว่างของรถยนต์ Honda Crv เครื่องดีเซลนะคะ ยังไงลูกค้าก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เอกขอแนะนำวิธีการเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ